รายงานการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษารอบหนึ่งปี ข้าพเจ้านางกรุณรัชชัยสถาน รองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนฝายกวางวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยา หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ การดำเนินกิจกรรมทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้ส่งเสริมสนับสนุนประสานงาน และดูแลการดำเนินการพัฒนาหลักสูตรห้องเรียนอาชีพร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคเชียงคำ โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มี สอง สายการเรียนคือ แผนการเรียนบัญชีและแผนการเรียนช่างไฟฟ้า ซึ่งได้กำหนดปฏิทินการดำเนินงาน ร่วมปรึกษาหารือระหว่างครูวิชาการของทั้งสองฝ่ายกำหนดเวลาเรียนร่วมกัน อีกทั้งได้ร่วมกันติดตามประเมินผลการเรียน นอกจากนี้ ข้าพเจ้าได้ร่วมพัฒนาหลักสูตรสวนพฤกษศาสตร์ ซึ่งดำเนินการมาตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องมีการประชุมคณะกรรมการดำเนินงาน และชุมชนมีส่วนร่วมอย่างน้อยปีละครั้ง มีการพัฒนาหลักสูตรและประเมินผลการใช้หลักสูตรทุกปี ตลอดจนมีแผนการจัดการเรียนรู้นักเรียนที่สอดคล้องครบทุกกลุ่มสาระ รวมถึงกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การวัดผลและประเมินผลตามสภาพจริงบรรลุตามวัตถุประสงค์การเรียนรู้ จึงทำให้ได้รับพระราชทานป้ายสนองพระราชดำริโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี การดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะ ด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย ข้าพเจ้าได้ส่งเสริมสนับสนุนและดูแลการจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนภาษาไทย ตามโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โดยมีการประชุมวางแผนกำหนดกิจกรรมที่จะพัฒนานักเรียน ร่วมกับคุณครูกำกับติดตามกิจกรรม อีกทั้งยังบูรณาการพัฒนาทักษะการใช้ภาษาในกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุด การประชาสัมพันธ์ กิจกรรมมัคคุเทศก์น้อย การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจากการแข่งขันทำให้ได้เป็นตัวแทนร่วมแข่งขันระดับภาคเหนือต่อไป จำนวน สาม รายการ คือ รายการการแข่งขันพินิจวรรณคดี ม หนึ่ง ถึง ม สาม รายการแข่งขันเรียงร้อยถ้อยความ หรือการเขียนเรียงความ ม สี่ ถึง ม หก และรายการแข่งขันกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ กับยานิสิบเอ็ดหกบท ม สี่ ถึง ม หก การบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมในการวางแผนพิจารณากำกับ ดูแล ตรวจสอบ และติดตามการดำเนินงานบริหารงบประมาณตามโครงการในแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน และการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่ายได้รับการสนับสนุน ในการจัดตั้งกองทุนต้นกล้าฝายกวาง เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา มอบโอกาสให้นักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ประพฤติดี มีจิตอาสา อีกทั้งยังมีผู้ใหญ่ใจดี หน่วยงานหรือองค์กรอื่นมอบทุนการศึกษาอยู่ต่อเนื่อง และการจัดสร้างหลังคาทางเดินบุญนิมิต เป็นที่หลบแดดฝนของนักเรียนในการเดินจากโรงจอดรถจักรยานยนต์หรือทางเข้าโรงเรียน การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมในการวางแผน ส่งเสริม สนับสนุนดูแล และติดตามการดำเนินงานการบริหารงานบุคคลตามแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน โดยส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูมีวินัย มีจรรยาบรรณวิชาชีพ และพัฒนาทางวิชาชีพอยู่เสมอ รวมถึงการส่งเสริมให้ครูพัฒนาตนเองตามความต้องการ มีศักยภาพสูงขึ้นตามระดับวิทยาฐานะ และนำความรู้ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน ตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ทำให้ครูมีวิทยาฐานะที่สูงขึ้นจำนวน สาม คน ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นต่ำกว่าสายสะพาย และเหรียญจักรพรรดิมาลาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สิบสอง คน การบริหารงานทั่วไปและการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมในการวางแผน ดูแล ตรวจสอบ และติดตามการพัฒนาและปรับปรุงระบบงานธุรการและงานสารบรรณให้สามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีความถูกต้อง รวดเร็ว คุ้มค่า โดยใช้ระบบสำนักงานอิเล็กทรอนิกส์ มายออฟฟิศ และ Schoolmaster รวมถึงการดำเนินการตรวจสภาพ บำรุงรักษาซ่อมแซมอาคารสถานที่ให้มีความมั่นคงปลอดภัยต่อการใช้งาน การปรับปรุงและดูแลพื้นที่บริเวณต่างๆ และสภาพภูมิทัศน์ภายในโรงเรียนให้สะอาดสวยงาม น่าอยู่ เหมาะแก่การใช้เป็นแหล่งเรียนรู้และให้บริการแก่ชุมชน หน่วยงานและองค์กรในการจัดกิจกรรมต่างๆ ซึ่งได้รับรางวัลโรงเรียนสวยภูมิทัศน์สดใส อีกทั้งยังการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชน ในการส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียนตามศักยภาพ โดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน พร้อมทั้งเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ และรายงานผลการดำเนินงานให้ผู้ปกครองและชุมชนรับทราบทั้งในรูปแบบเอกสารและสื่อออนไลน์ ซึ่งผ่านการประเมินโรงเรียนสพฐระดับสองดาว สอง ผลการดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านที่ หนึ่ง ด้านความปลอดภัย ข้าพเจ้าพัฒนาระบบกลไกในการดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษา จากภัยพิบัติและภัยคุกคามทุกรูปแบบ โดยมีการประชุมวางแผนในด้านการดูแลนักเรียนตั้งแต่ออกจากบ้าน นักเรียนเดินทางด้วยรถรับส่งได้ปฏิบัติตามระเบียบการขนส่งและทำความเข้าใจกับคนขับรถ จัดสถานที่จุดรับส่งนักเรียน ทำให้อุบัติเหตุจากการขึ้นรถรับส่งเป็นศูนย์ และการขับขี่จักรยานยนต์ ได้ประชุมชี้แจงและมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาอบรมให้ความรู้ในการเอาตัวรอดจากภัยพิบัติด้านต่างๆด้วย นอกจากการขับขี่ปลอดภัย และทางโรงเรียนมีมาตรการให้สวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีคณะครูคอยดูแลทุกจุด และยังได้ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมกล้องวงจรปิด เพื่อกำจัดจุดอับลับตา เสริมสร้างระบบและกลไกในการดูแลความปลอดภัยของนักเรียน ด้วยระบบมาตรฐานความปลอดภัย กระทรวงศึกษาธิการ เอ็ม โอ อี Safety Platform ด้านที่ สอง ด้านโอกาส ข้าพเจ้าพัฒนาสนับสนุนให้ผู้เรียนมีพัฒนาการที่ดี ได้รับการศึกษาจนจบขั้นพื้นฐานได้อย่างมีคุณภาพ สามารถวิเคราะห์ตนเองเพื่อเรียนต่อ มีพัฒนาการที่ดีเหมาะสมกับวัย ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามารถพิเศษ สร้างความถนัดการเรียนรู้ด้วยตนเอง ช่วยเหลือเด็กตกหล่น และเด็กออกกลางคันตามโครงการพาน้องกลับมาเรียน สร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับผู้เรียนภายใต้การบริหารจัดการแหล่งเรียนรู้และการมีส่วนร่วมภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน โดยเฉพาะเรื่องทุนการศึกษาที่ได้รับอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่ใจดี มูลนิธิศึกษาเอเชีย องค์กรศาสนา การจัดตั้งกองทุนต้นกล้าฝายกวาง เป็นต้น ด้านที่ สาม ด้านคุณภาพ ข้าพเจ้าส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้และมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะด้านการอ่าน คณิตศาสตร์การคิดขั้นสูง นวัตกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีดิจิทัล และภาษาต่างประเทศ ปรับหลักสูตรเป็นหลักสูตรฐานสมรรถนะให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ตลอดจนพัฒนาครูและบุคลากรเป็นครูยุคใหม่ โดยส่งเสริมให้ครูออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติ Active Learning และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้านที่ สี่ ด้านประสิทธิภาพ ข้าพเจ้าพัฒนาระบบบริหารจัดการคุณภาพโดยใช้พื้นที่เป็นฐานอย่างต่อเนื่อง ใช้ระบบ School Master เพื่อจัดทำและจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศอย่างถูกต้อง ทันสมัยสอดคล้องกับบริบทและนโยบายของสถานศึกษา มีการนิเทศติดตามตรวจสอบและประเมินผลอย่างเป็นระบบ โดยใช้นวัตกรรมการบริหารจัดการคุณภาพ Speed Model ขับเคลื่อนทั่วทั้งองค์กร โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา จากการดำเนินงานที่ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมในการให้การสนับสนุน ส่งเสริม และพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล และเน้นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นพลวัต โดยมีเป้าหมายที่สำคัญที่สุด คือนักเรียน นักเรียนจะได้รับการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ มีความสุขและได้รับความปลอดภัยทั้งด้านร่างกายและจิตใจ ภายใต้นวัตกรรมในการบริหารจัดการสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศในรูปแบบ สปีด Model ที่เป็นรูปแบบการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการพัฒนาคุณภาพนักเรียนโรงเรียนฝายกวางวิทยาคมให้เป็นไปตามวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ของโรงเรียน รวมทั้งให้สอดคล้องและสนองกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทำให้ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน สาม ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดสื่อสร้างสรรค์ส่งเสริมเครือข่ายครอบครัวคุณธรรม หัวข้อเรื่องดีๆที่บ้านฉัน ระดับจังหวัด โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยา สอง นักเรียนได้รับรางวัลบุคลากรทางการเกษตรดีเด่น ประเภท สมาชิกยุวเกษตร ระดับเขต โดยสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ หก จังหวัดเชียงใหม่ สาม นักเรียนได้เป็นตัวแทนการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับภาคเหนือ รวม สิบสาม รายการ สี่ ครูได้มีวิทยาฐานะที่สูงขึ้น ห้า ครูได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันเป็นเครื่องหมายเชิดชูเกียรติยิ่ง หก โรงเรียนได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาต้นแบบคุณธรรมต้นแบบของจังหวัดพะเยา โดยคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ เจ็ด โรงเรียนได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนดีเด่นด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน แปด โรงเรียนได้รับโล่รางวัลโรงเรียนต้นแบบผู้จัดกระบวนการเรียนรู้ สเต็ม Education ระดับยอดเยี่ยม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เก้า ได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษาที่มีผลการปฏิบัติงานด้านการต่อต้านยาเสพติดระดับดีเด่น สิบ สถานศึกษาที่ผ่านการประเมินคุณภาพโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับสองดาว สิบเอ็ด ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนสวยภูมิทัศน์สดใส ระดับเหรียญทอง สิบสอง ได้รับป้ายโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน สิบสาม ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน สิบสี่ โรงเรียนได้ดำเนินโครงการ อย.น้อย ด้วยความมุ่งมั่นพัฒนาจนประสบผลสำเร็จผ่านเกณฑ์ประเมินโรงเรียน อย.น้อย ระดับดีเยี่ยม สิบห้า โรงเรียนมีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานสถานศึกษาออนไลน์ ไอ ที เอ ออนไลน์ ด้วยคะแนน แปดสิบแปดจุดหนึ่งสี่ ระดับ เอ ประเด็นท้าทายตามการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้วย เอฟ เค ดับเบิลยู Model โดยมีกระบวนการดังนี้ F Family ทุกคนในองค์กรคือ คนในครอบครัวเดียวกันเป็นครอบครัวใหญ่ สร้างทัศนคติรักองค์กร รักวิชาชีพให้กับครูและบุคลากรในโรงเรียน ตลอดจนนักเรียน ให้ทุกคนรู้จักบทบาทหน้าที่ที่ตนเองรับผิดชอบ อีกทั้งการสร้างขวัญกำลังใจก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีต่อองค์กร นำมาซึ่งความคิดสร้างสรรค์ การร่วมแรงร่วมใจพัฒนางาน ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุข จนนำไปสู่ผลสำเร็จตามมา K King ยึดวิธีการแห่งศาสตร์พระราชาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เข้าใจ เข้าถึงพัฒนา เป็นวิธีแห่งศาสตร์พระราชาที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงใช้เป็นวิธีการทรงงานมาตลอดรัชสมัย โรงเรียนฝายกวางวิทยาคมได้น้อมนำหลักวิธีการนี้มาปรับใช้กับงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนตลอดมาดังนี้ เข้าใจ understanding การเข้าใจนี้หมายถึงครูเข้าใจนักเรียน และนักเรียนก็ต้องเข้าใจในสิ่งที่ครูกำลังทำ พัฒนา develop เมื่อเข้าใจเข้าถึงนักเรียนแล้วจึงพัฒนา แนวทางพัฒนาที่ครูนำไปใช้กับนักเรียนนั้น ต้องเกิดจากความรู้สึกที่นักเรียนอยากเปลี่ยนแปลงตนเอง ครูเป็นผู้ที่ให้ทางเลือกให้ข้อมูลตัดสินใจไม่บังคับเป็นการปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตย นักเรียนเกิดความรู้สึกปลอดภัย ไว้วางใจมากขึ้น W Work as a team เน้นการทำงานเป็นทีม กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนร่วมกัน สร้างความเข้าใจร่วมกันว่าการแก้ไขปัญหา การส่งเสริมพัฒนานักเรียน ไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นหน้าที่ของครูทุกคน สร้างความตระหนักว่า ครูทุกคนคือครูฝ่ายกิจการนักเรียน และนักเรียนทุกคนคือนักเรียนของครู ไม่ใช่เฉพาะนักเรียนในที่ปรึกษา ร่วมกันคิดวางแผนและทำงานไปด้วยกัน เผชิญปัญหาและแก้ปัญหาไปด้วยกัน ไม่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง การยอมรับในความแตกต่างให้เกียรติรับฟังกัน อีกทั้งสร้างขวัญกำลังใจแก่กันและกัน เป็นการสร้างความรู้สึกสำเร็จร่วมกัน ผลการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้วย เอฟ เค ดับเบิลยู Model ทำให้นักเรียนทุกคนได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างทั่วถึง ครูร้อยละแปดสิบมีความรู้ความเข้าใจ ร่วมกันจัดทำโครงการ กิจกรรม เช่น การอบรมให้ความรู้กิจกรรมสภานักเรียนเข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาว โครงการโรงเรียนคุณธรรม เพื่อนำหลักการมาบูรณาการแก้ไขปัญหาพฤติกรรมในทุกด้าน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลและมีผลการปฏิบัติงานตามที่ได้กล่าวไว้ ตลอดระยะเวลาหนึ่งปี ข้าพเจ้าขอขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนฝายกวางวิทยาคม ที่คอยส่งเสริม สนับสนุน ดูแลช่วยเหลือ ให้คำปรึกษา และคำแนะนำในการบริหารจัดการสถานศึกษาได้อย่างดียิ่ง และขอขอบคุณบุคลากรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยา ในการส่งเสริมและสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ข้าพเจ้าขอขอบคุณค่ะ